โอเคทุกคนก็คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Taimanin RPGX Extasy กันอีกเช่นเคยเนาะ ก็ช่วงนี้คลิปเกมนี้มันจะเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วง เกมเปิดใหม่อะเนาะก็ มันจะต้องทำคลิปแบบว่าการเรียนรู้หนึ่ง อย่างเช่นคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์ในเกมนี้นะ ผมขอเรียกว่าคุณไนแล้วกัน เพราะว่าติดมาจากเซิร์ฟนอกเนาะในกลุ่มเขาตอนเซิร์ฟญี่ปุ่นมันเรียกคุณไนกัน ก็ขอเรียกคุณไนแล้วกัน ก็มาดูที่ ตรงนี้ นี่ equipment ตรงนี้ นี่ก็คือหน้าตาคุณไนนะ คุณไน มันจะมีแต่ละสี ซึ่งแต่ละสีความสามารถ จะแตกต่างกัน แล้ว แต่ละระดับมันจะมีระดับของความแรด้วย ซึ่งความแร มันก็เรียกว่าคนละความสามารถได้ไหม คือมันก็คงเรียกว่าคนละความสามารถได้นะ เพราะว่า มันเปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากันอะอย่างเช่น สีแดงอันนี้ ถ้าเป็นระดับ SSR ใช่ไหม มันจะบวก พลังโจมตี 80% ตรงนี้นะ เอาแค่ความสามารถเมื่อกี้นะ 80% ใช่ไหม อันนี้บวก 60 นะ ความสามารถมันจะไม่เท่ากัน ก็ แต่ละสี ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะมาบอกเลย แล้วก็ การทำงานของเซตแต่ละเซตเนี่ย หรือว่าการใส่เซตอ่ะ มันต้องใส่ยังไงบ้าง มันถึงจะทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะ ก็มาดูที่ อันนี้ก่อนดีกว่านะ ก็คือ อันนี้ มันจะมี บอกผม อันนี้ผมเป็นคนทำนะ บอกไว้ก่อน เนี่ย ผมเป็นคนทำนะอันนี้ ก็ ที่ผมทำมาอันนี้เพื่อให้มาดูง่ายๆนะ ก็อธิบายให้เข้าใจเลย ก็คือชิ้นส่วนแต่ละส่วนคืออันเนี้ย คือชิ้นส่วนอัลฟาเบต้า แกมมามั้งไม่รู้ว่ามันทำไมถึงเป็นตัว Y นะ ก็ อะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมไปแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือ ก็แต่ละส่วนผมจะเรียกว่าชิ้นบน ชิ้นบนขวา ชิ้นล่างขวาแล้วกันเนาะ มันจะมีความสามารถคือ option หลักที่แบบว่า จะได้มาในชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนะ option หลักคือตรงไหน ก็คือนี่ เนี่ยไอ้แถบแดงๆเนี่ย อันนี้คือ option หลัก คือชิ้นบนจะการันตีได้ ค่าพลังโจมตีเท่านั้นนะ อันนี้ ถ้าเป็นชิ้นส่วนอื่นมันก็จะสุ่มมา ตามค่าแต่ละค่าในอันเมื่อกี้นะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็มาดูที่ นี่ ชิ้นส่วนบนก็คือชิ้นส่วนอัลฟา จะเพิ่มพลังโจมตีคืออันเนี้ยการันตีเลยนะ ไม่ว่าคุณจะไปฟาร์มแล้ว drop มากี่ชิ้น ไอชิ้นเนี้ยจะเป็น option หลักจะเพิ่มพลังโจมตีเท่านั้น ส่วน ชิ้นส่วน beta ก็คือบนขวา จะเพิ่มพลังโจมตี speed ความเร็ว เพิ่ม speed แล้วก็เพิ่มโอกาส cri ซึ่งอันเนี้ยมันจะสุ่ม มาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันได้แค่ option เดียวเท่านั้นในแต่ละส่วนของ option หลัก มันจะสุ่มมาใน 3 อันนี้ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีหรือ speed หรือโอกาส cri คือถ้าเกิดใครอยากได้ cri ก็หาอันที่มันเป็นคำเนี้ย CRT เนี่ย มันจะเป็นเพิ่ม cri แล้วก็จะมี speed ตรงนี้ ก็เอาไว้เวลาเรา จัดความเร็วในทีมเนี้ยเราอยากให้ตัว buff ออก skill ก่อนตัว damage ก็ หาค่าความเร็วไปใส่ให้ตัว buff ตัว heal ตัว อะไรก็ได้ที่มันจำเป็นต้องออกก่อนเพื่อนอะ แล้วก็ค่าโจมตีเหมือนอันเมื่อกี้นะ แล้วก็ชิ้น ล่างขวา จะการันตีคือ ได้ค่าป้องกัน นะ ส่วนชิ้นล่างจะมีค่าป้องกัน ค่าเลือด แล้วก็กันสถานะผิดปกติต่างๆไอ้เนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่า ไอ้ค่าป้องกันกับค่าเลือดไม่เท่าไหร่ แต่ค่ากันสถานะผิดปกติต่างๆเนี่ย ไอเนี่ยที่ผมเขียนสถานะต่างๆเนี่ย มันจะเป็นสถานะต่างๆเลยนะ มันจะสุ่มมาเป็นการ burn การ ความมืด การหลับ การ ต่างๆอ่ะ มันมีเยอะมาก ฉะนั้นไอ้ option เนี่ยจะหายากหน่อย สมมติคุณต้องการเลือดอ่ะ คุณต้องไปหากี่ option ว่า สถานะเกมนี้แม่งมีเยอะมาก ฉะนั้นอาจจะได้ยากหน่อยนะอันนี้ เพราะว่ามันต้องไปลุ้นกับไอ้สถานะต่างๆ นี่ด้วย คือที่ผมเขียนมา ผมเขียนรวบมาแนนเดียวนะ จริงๆมันมีแบบ เป็นแบบสถานะ burn มันก็จะเขียนว่า burn rate มันเป็น BRN ป่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว ความมืดก็น่าจะเป็น DRK หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นสถานะผิดปกติต่างๆเลยอันนี้ ก็คือ กันความมืดกัน พิษกันเลือดไหลต่างๆอ่ะก็ ถ้าอยากได้พวก HP Defense ก็อาจจะยากหน่อย ส่วน ซ้าย ล่าง จะการันตีได้ค่าเลือด ส่วนชิ้นบนซ้ายจะสุ่มเป็น ได้ค่าเลือด ค่าความเร็ว แล้วก็ สถานะต่างๆก็เหมือนอันนี้เลย มีลุ้น สถานะผิดปกติ ก็คือต้องลุ้นเอาว่า จะได้อะไรนะอันนี้ มันจะเยอะหน่อยพวกที่มีไอสถานะผิดปกติต่างๆเนี่ย เพราะมันต้องไปลุ้นหลายอันเนาะ อ่ะแล้วก็จะมาดูที่เซต อันนี้ผมทำให้แล้ว เซตสีแดงเนี่ยอันนี้คือเซตแต่ละสีเลยนะสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงสีเขียวสีส้มสีฟ้าสีชมพู ผมข้ามสีเหลืองไปปะไม่รู้ก็อ่ะแล้วก็นี่คือระดับนะไอเนี่ยระดับ อันนี้คือสีแดงระดับ N เนี่ยระดับ N ระดับ N ระดับ N อ่ะอันนี้ก็เป็นระดับ R อันนี้ระดับ SR ระดับ SR นะ ก็อย่างแรกเลยสีแดง ถ้าทุกอันเลยไม่ต้องสีแดงทุกสีถ้าเป็นระดับ N จะไม่ได้ stat นะ จะไม่ได้ stat ผมไม่รู้ว่าสีอื่นมัน ไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าสีแดงมันไม่ได้เพราะผม drop แต่สีแดงนะ ผมหาสีอื่นไม่เจอ แต่ว่าผมคิดว่าก็ไม่ได้เพราะว่าสีแดงยังไม่ได้เลยสีอื่นมันจะไม่ได้ได้ยังไง อ่ะแล้วก็ ถ้าเป็นระดับ R สีแดง2ชิ้นจะเพิ่มพลังโจมตี40ฟื้น เกจ skill 100% ก็คือ skill คือเต็มหลอดเลย คือเรามีกี่หน่วยแบบมีเกจ skill เรามี320หน่วยก็เต็ม320เลยนะอันนี้3ครั้งก็คือ3 turn นะคือเราเข้า turn มาเราก็จะ ได้เกจ SP 3ครั้งอ่ะ อันนี้มันเป็นจำนวนครั้งนะผมไม่รู้ว่า มันจริงมันควรเขียนเป็น turn นะแต่ว่ามันเขียนว่า3ครั้งก็3ครั้งนะ แล้วก็เมื่อ unit อื่นตาย ไม่อันนี้คือเอฟเฟกต์เดียวกันเพิ่มพลังโจมตี40ฟื้นเกจ skill 100% 3ครั้ง เมื่อ unit ตัวอื่นตายและ เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย มันคือเอฟเฟกต์เดียวกันนะ คือถ้าเกิดเพื่อนเราตายทั้งทีมแล้วเหลือเราเป็นคนสุดท้ายพลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น 40% แล้วก็ได้เกจเต็มทุกครั้งที่เข้า turn 3 turn จริงๆก็เข้านั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดใส่4ชิ้นใส่4ชิ้นจะเพิ่มพลังป้องกัน 10% แล้วก็ฟื้นเลือด 5% ของ damage ที่ได้รับ อันนี้ผมอาจจะเขียนงงๆหน่อย ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเรา ใส่ เดี๋ยวค่อยบอกตอนเทคนิคการใส่นะ อันนี้เพิ่มป้องกัน 10% แล้วก็รีเลือด 5% ของ damage ที่ได้รับนะ แป๊บนึงนะขอเช็ค ว่าแปลถูกไหม10% รีเลือด ของ damage ใช่ของ damage ที่ได้รับ จริงๆแปลไปแก้เลยก็ได้ ของ damage อันนี้คือระดับ R นะ ถ้าเกิดระดับ SR เปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีจะเพิ่มเป็น 60 แล้วก็ พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเป็น 20 แล้วฟื้นเลือดเพิ่มเป็น 10% อันนี้ ก็ถ้าเป็นระดับ SR ก็จะเพิ่มเป็น 80 นะ แล้วก็พลังป้องกัน 30 รีเลือด 15มาดูอันต่อมา สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ย ระดับ R 2 ชิ้น ถ้าเกิดเราใส่ 2 ชิ้นนะ ระดับ R เราจะได้ฟื้น เกจ skill ก็คือเกจ SP เนี่ย เมื่อเริ่ม turn 5% คือเข้า turn มาปุ๊บได้ รีเกจ skill เลย 5% แล้วก็ เพิ่มความเร็ว 10% โอกาส 5% ที่จะหลบเมื่อถูกโจมตี อันนี้ก็ ถ้าเป็นระดับ SR ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็น 15 นะ ฟื้น SP แล้วก็ ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 20 โอกาสหลบเพิ่มขึ้นเป็น 10 อันนี้ก็ฟื้น SP ถ้าเป็นระดับ SR ก็ ฟื้น SP เป็น 25% แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 30 แล้วก็ โอกาสหลบเป็น 15 นะ ใน ที่ 4 ชิ้นน่ะ ส่วนสีม่วง ถ้าใส่ 2 ชิ้นจะเพิ่ม SP ที่ได้รับ เมื่อทำการโจมตี อันนี้คือเมื่อทำการโจมตีนะ เอ้ยเมื่อทำ damage แต่ก็ เมื่อทำการโจมตีก็ได้ปะเมื่อทำ damage เราจะได้ SP เพิ่มขึ้น 15% ก็คือการได้ SP เกมเนี่ยไอเกจ skill อะเราต้องออกไปโจมตีก็คือเราทำ damage หรือเราโดน damage เราจะได้ SP มา ซึ่งไอเนี้ยมันจะทำให้การได้รับ SP ของเราจากการทำ damage เพิ่มขึ้น 15% ไม่ใช่แบบตีไปเกจ SP เราเด้งไป 15% ของหลอดนะ ไม่ใช่นะ อันนี้คือ ถ้าเกิดเราทำปกติแล้วเราออกไปตีแล้วเราได้ เกจ SP เท่าไหร่อ่ะ ไอเนี่ยมันจะไปเพิ่มขึ้น 15% นะ ส่วน 4 ชิ้น เพิ่มโจมตี 10% และจะเพิ่มโจมตี อีก 10% เป็นเวลา 10 turn เมื่อเลือด เหลือ 50 หรือต่ำกว่า ถ้าเลือดเกินครึ่งหลอด ก็จะ เพิ่มอีก 10% ก็เป็นเพิ่ม 20 นะ แต่ว่าไอ้เพิ่ม 10 เนี่ย คือเลือดมันเพิ่มตลอดเวลาอยู่แล้ว 10% นะแต่ว่าพอเลือดต่ำปุ๊บมันจะเพิ่มอีก 10 เพิ่มอีกเท่าหนึ่งอ่ะ ส่วนชิ้น SR เพิ่ม SP จะเป็น 25 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีมันจะเป็น 15 แล้วก็ เลือดต่ำกว่า 50 ก็จะเพิ่มอีก 15 ก็เพิ่มเป็น 2 เท่าแหละ แล้วก็อันนี้ SR Re เกจ skill ก็จะได้ 40% เวลาทำการโจมตี ก็4ชิ้นเพิ่มโจมตี 20 แล้วก็จะเพิ่มอีก 20 เมื่อ เลือดต่ำ กว่า 50 ส่วนสีเขียว ระดับ R 2 ชิ้นจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะถูกตกเป็นเป้าหมายของศัตรู ก็คือเราจะโอกาสโดนโจมตีจะน้อย ถ้าเกิดเราใส่สีเขียว แล้วก็เพิ่มเลือดสูงสุดของตัวละคร เรานะ เพิ่มเลือดสูงสุด เลือดเรามี1,000เราก็เลือดเพิ่มมาเป็น 220% ของ 1,000 นะ เพิ่มเลือดสูงสุด 20% เมื่อ unit นี้ทำการได้รับการฟื้นเลือดแบบรายคนก็คือแบบเลือกเป้าอ่ะ แบบ เลือกรายบุคคลอ่ะแบบฮิวตัวนี้นะแบบไม่ใช่ฮิวหมู่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฮิวหมู่ มันจะ unit อื่น มันจะฟื้นเลือด unit อื่นที่เลือดต่ำต่ำที่สุด คือณปัจจุบันเลือดต่ำสุด ในอัตราเท่ากัน สมมติ turn นี้เรามีตัว heal 20 แล้วเราไอตัวละครที่ใส่เซตเนี่ยได้รับ heal ประมาณ 200 ตัวละครที่เลือดต่ำสุดในทีมเราณปัจจุบัน จะที่เป็น unit อื่นด้วยนะ ไม่ใช่ unit นี้ จะได้รับ heal เหมือนกัน 200 คือมันจะได้รับ heal เท่ากันนะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์เหมือนกันเลย คือมีโอกาสเล็กน้อยที่จะถูก โจมตีจะตกเป็นเป้าหมาย ก็คือมีโอกาสเล็กน้อยมากที่จะถูกตกเป็นเป้าหมาย คือไม่ โอกาสที่จะโดนตีน้อยมาก แล้วก็เพิ่มเลือด 30 แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เหลือเหมือนเดิม อันนี้ก็เอฟเฟกต์ที่เหลือเหมือนเดิม เพิ่มเลือด 40 ส่วนสีส้ม 2 ชิ้นจะเพิ่มพลังโจมตี 5%แล้วลด speed ของตัวเองลง 15% 4 ชิ้นจะเพิ่มโจมตี 10%ดูดเลือด 3%ของ damage ที่ทำได้ อันนี้ก็เพิ่มถ้าเป็นระดับ SR เพิ่มโจมตี 10 ลด speed 10อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มเพิ่มลดเอานะไอ้ข้อเสียก็จะลด ข้อดีก็จะเพิ่มอันนี้ ส่วน 4 ชิ้นจะเพิ่มโจมตี 20%ดูดเลือด 5%ของ damage ที่ทำได้ ส่วน 2 ชิ้นเพิ่มโจมตี 15 ลด speed ตัวเอง 5 แล้วก็เพิ่มไอ้4ชิ้นเพิ่มโจมตี 30 ดูดเลือด 10%ของ damage ที่ทำได้ โอเค แล้วก็สีเหลือง ที่ 2 ชิ้นจะเพิ่มเกจ skill เต็ม 100%ลด damage ที่ได้รับ 15% โอ้ไม่ ผมแปลผิดโทษที เมื่อเราเกจ SP ก็คือเกจ skill เราเต็มหลอด 100%ลด damage ที่ได้รับ 15%ก็คือตัวละครที่ใส่อันเนี้ย แล้วเกจ skill เราเต็มอยู่ จะโดน damage เบาลง 15% แล้วก็ ที่ 4 ชิ้นเพิ่มป้องกัน 10% เพิ่มต้านทานสถานะผิดปกติ 5% ส่วนที่ระดับ SR เมื่อ SP เรามี 85 หรือมากกว่า ก็คืออันเนี้ยต้องเต็มใช่ป่ะ อันนี้ขอแค่ 85 หรือมากกว่า จะลด damage เลย 15% แล้วก็ 4 ชิ้นเพิ่มป้องกัน 20 ต้านทานสถานะผิดปกติ 15 ส่วนที่ SR คือเมื่อมีเกจ skill 70% หรือมากกว่า ก็จะลด damage 15 แล้วก็เพิ่มป้องกัน 30 ที่ 4 ชิ้น แล้วก็ต้านทานสถานะผิดปกติด้วย 25% โอเค ต่อมาที่ สีฟ้า สีฟ้าระดับ R 2 ชิ้นจะเพิ่ม ใช้เกจใช้ skill แล้วจะมีโอกาส 3% ที่จะเปลี่ยนค่าร่าย skill ทั้งหมดของเราเป็น0ก็คือเมื่อเราใช้ skill ไอ้ skill ถัดไปของเราอะทุก skill ของเราอะจะกลายเป็นค่าร่าย skill จะกลายเป็น0นะ คือปกติ สมมติผมตั้งท่าไม้ตายให้ตัวละครใช้ อยู่ที่ 300 ใช่ป่ะ คือตัวละครท่าไม้ตายของผมใช้ 300 mana แล้วผมตั้งให้มันใช้ท่าไม้ตาย แล้วพอมันใช้ท่าไม้ตายโอกาส 3% ติดปุ๊บ ท่าไม้ตายหรือทุก skill เลยจะกลายเป็นค่าร่าย0แล้วเราก็สามารถใช้ฟรีได้เลย turn ถัดไป ส่วน 4 ชิ้นเพิ่มความเร็ว 10% เพิ่มแล้วก็เพิ่มโอกาสทำสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้น 5% ก็คือไอ้พวกที่แบบว่า ตีติดหลับ ติด burn ติดพิษอะไรเงี้ยก็จะทำให้ โอกาสติดสถานะของฝั่งตรงข้ามเพิ่มขึ้น แล้วก็ ที่ 2 ชิ้น ของ SR นะ ระดับ SR ที่ 2 ชิ้นจะเพิ่มโอกาสไอเปลี่ยนค่าร่ายเป็น0เนี่ยเป็น 5% แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้น 20 แล้วก็เพิ่มโอกาสทำสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้น 10% ส่วนที่ SSR ที่ 2 ชิ้น มีเพิ่มโอกาสค่าร่ายเป็น0เป็น 10% แล้วก็ 4 ชิ้นเพิ่มความเร็ว 30 แล้วก็โอกาสทำสถานะผิดปกติเป็น 20แล้วก็มาที่สีชมพู สีชมพูระดับ R 2 ชิ้นเพิ่มโจมตี 10% เมื่อเลือดเต็ม 100% เมื่อเลือดเต็มนะ จะเพิ่มพลังโจมตี 10% แล้วก็ที่ 4 ชิ้น จะโจมตีเพิ่ม จะโจมตีปกติเพิ่มอีก 1 ครั้ง ถ้าเราโจมตีปกตินะ ก็คือถ้าเรามันเอาไว้เก็บไอ้เนี่ย เก็บเกรดอะ เก็บเกรด SP อะเกรด skill คือเวลา ที่ผมตามที่ผมบอกอะถ้าเกิด ไอเกจ skill ที่เราจะได้ก็คือเราต้องโดน damage หรือเราทำ damage นะ ฉะนั้นไอเนี่ย ถ้าเราตั้งตัวละครใช้ท่าไม้ตายเอาไว้อะ ตัวละครมันจะไม่ใช้ skill อื่นนอกจากตีปกตินะ ฉะนั้นไอเนี่ยเหมาะเอาไว้สำหรับเล่นตัวละครที่ต้องการใช้ท่าไม้ตายบ่อยๆ ก็มาใส่เซตนี้ได้ก็คือโจมตีปกติเพิ่ม1ครั้งนะ มันจะตีเบิ้ล ก็คือมันจะได้เกจ SP มากขึ้นก็คือตี1ครั้ง แล้วมันจะได้ เกจ skill มาประมาณนึงใช่ป่ะแล้วตีเบิ้ลอีก1ครั้งมันก็จะได้อีกเท่าหนึ่ง อันนี้ดีอยู่ตีเบิ้ลทำ damage เพิ่มด้วยจากการโจมตีปกติ เพราะว่ามันตีเบิ้ลเนาะ ส่วน ระดับ SR 2 ชิ้นจะเพิ่มโจมตี 20 เมื่อเลือด มี 90% หรือมากกว่า ถ้าเลือด 90% มากกว่าก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20 มันก็จะ ลด เงื่อนไขลงแล้วก็เพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็โจมไออันล่างเหมือนเดิมเลยคือโจมตีปกติเพิ่มขึ้น1ครั้ง แล้วก็ระดับที่ SR 2 ชิ้นเพิ่มโจมตี 30 แล้วก็เงื่อนไขลดลงเป็น เลือดเมื่อมีเลือด 80 หรือมากกว่า ก็จะเพิ่มโจมตี 30 แล้วก็ 4 ชิ้นก็คือเหมือนเดิม ตีเบิ้ล1ครั้งโอเคก็ประมาณนี้นะ ใคร ฟังไม่ทันหรือไม่ค่อยเข้าใจฟังผมไม่ค่อยเข้าใจก็stop แล้วก็อ่านเอานะ โอเคมาที่ อันถัดมา ที่ผมจะพูด มาที่อันถัดมาที่ผมจะพูดก็คือ ใส่เซต วิธีการใส่เซตมันทำงานยังไง มาดูที่ ตรงนี้ นี่ มันจะมีบอกอยู่ใช่ไหมว่าเซตอะไรกำลังทำงานอยู่ แป๊บนึงนะผมรู้สึกว่าหน้าจอแม่งเล็กจังเลย ผมขอขยาย โอเคดูดีขึ้น เนี่ยอันนี้จะบอกอยู่ใช่ไหมว่าใส่2เซตแล้วมันทำงานอะไรอยู่ ก็ อันนี้ผมใส่2เซตไปนะคือ2เซตสีแดงเนี่ยมันทำงานเอฟเฟกต์ของ2ชิ้น ของสีแดงอยู่ถ้าใส่4ชิ้นมันก็จะทำงาน4ชิ้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใส่4ชิ้นมันจะไม่ทำงาน2ค่านะ สมมติคุณคิดว่าถ้าเกิดคุณใส่4ชิ้นไปมันจะทำงานของเอฟเฟกต์2ชิ้นกับ4ชิ้นไม่ใช่นะ มันจะทำงานแค่เอฟเฟกต์4ชิ้นเท่านั้น ที่มันจะมีเอฟเฟกต์2อันอะเนี่ยเห็นไหม สีแดง2ชิ้นมันจะได้เอฟเฟกต์นี้ถ้าใส่4ชิ้นจะได้เอฟเฟกต์นี้มันจะไม่ได้2อันนะมันจะไม่ได้เอฟเฟกต์ของ2ชิ้น แล้วก็เอฟเฟกต์4ชิ้นมันจะไม่ได้ทั้ง2อัน ถ้าอยากได้2อันทำยังไงอยากได้2อันก็คือต้องใส่6ชิ้นนี่ใส่6ชิ้นจะได้เอฟเฟกต์ของ2ชิ้นแล้วก็เอฟเฟกต์ของ4ชิ้น ต้องใส่อย่างนี้นะมันถึงทำงาน ส่วน ไม่สามารถใส่อย่างนี้ได้ก็คือใส่ระดับ SR ใส่ต่างระดับอะไม่สามารถใส่ต่างระดับได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันคนละเปอร์เซ็นต์กันก็คือมันเหมือนคนละความสามารถกันเลยอะมันก็เลยใส่ไม่ได้นะเนี่ยไม่สามารถใส่ ต่างระดับกันได้ถ้าเกิดอยากให้มันทำงานแล้วก็ไม่สามารถทำการลักไก่อย่างนี้ได้ เนี่ยเพิ่ม Attack 15% ลด speed 5% เนี่ยทำอย่างเงี้ยผมใส่2ชิ้นที่เป็นSSR มันจะเพิ่มพลังโจมตี15แล้วก็ลด speed 5เนาะแล้วผมใส่ SR อย่างเงี้ย อีก2ชิ้น เพราะว่ามันคนละความสามารถกันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นคนละเปอร์เซ็นต์กัน แบบจะคิดว่าแบบโอ้งั้นจะใส่แบบอันนี้ไหมแบบ 15% ลด speed 5% แล้วก็จะมีเพิ่ม Attack 10% แล้วก็ลด speed อีก 10% ป่ะอ๋อไม่มันจะไม่ทำงานนะไอเอฟเฟกที่ต่ำสุดมันจะไม่ทำงาน อย่างนี้ใส่อย่างนี้ไม่ได้ต้องใส่เนี่ยเต็มข้ออย่างนี้เลย นี่ เนี่ยถ้าอยากทำงาน2ชิ้นก็ต้องใส่อย่างนี้ ไม่สามารถทำแบบว่าใส่ลักไก่แบบว่าเอาเอฟเฟกต์2ชิ้นต่างระดับกันมาใส่อย่างนี้ได้ นะ ก็มีประมาณนี้โอเคมีประมาณนี้ส่วน หาได้จากไหนขอไว้พูดตาหน้าไหม ขอไว้พูดคลิปหน้าไหม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย แบบเยอะมากอ่ะคือแค่อันนี้ผมก็ทำนานแล้วนะไอ้สไลด์ <laughs> ไอ้นะไอ้แผ่น Excel นั้นนะ ผมก็ใช้เวลานานอยู่แล้วก็ตอนนี้ผมรวบรวมข้อมูลของ การฟาร์มแต่ละ Equipment แล้วไอ้แต่ละคุณนายว่าฟาร์มจากไหนได้บ้าง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำเป็นไอ้เนี่ย Excel อ่ะผมยังไม่ทำเป็น แผนผังอันเนี้ยก็รอไปก่อนนะ คิดว่าน่าจะมาพรุ่งนี้ไหม อ่ะเอาไว้เดี๋ยวมาพรุ่งนี้แล้วกันนะเกี่ยวกับการหา คุณนายจากไหนบ้างโอเค เพราะว่ามันจะมีแยกด้วยว่าคุณนายสีนี้หาจากไหนสีนี้หาจากไหน แล้วก็สามารถ หาจาก ที่ไหนแทนได้บ้างอะไรอย่างนี้ โอเคทุกคนก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่าผมว่ารู้สึกพูดแล้วงงๆแล้วว่ะข้อมูลแม่งแน่นหัวไปหมดเลยโอเค คลิปนี้ขอจบแต่เพียงนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับ